สิดีส่ำใดถ้ามีห้อง ไอ ซี ยู
และห้องผ่าตัดจำนวนมากขึ้น
ร่วมเพิ่มพื้นที่บวกความหวัง
ร่วมเพิ่มพื้นที่ บวกความหวัง บริจาคสร้างอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่
คำว่าให้บ่สิ้นสุด
คำว่าให้ บ่สิ้นสุด
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติบุรี พระนามของเทพไทยทะเลไทยชโย
ชีวิตของคนเปรียบเสมือนโลก มีด้านที่เป็นแสงสว่าง และอีกด้านที่มืดสนิท อิสรภาพที่แลกมาด้วยความจำใจ จำยอม และความไม่รู้ ความโหดร้ายในฐานะเหยื่อค้ามนุษย์
ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม
จูงใจว่าสามารถพาไปทำงานที่ต่างประเทศได้
ถึงเวลาเปิดโลกใบใหม่ ประเทศไทยสดใสกว่าเดิม ปิดฉากเส้นทางกระบวนการการค้ามนุษย์ที่สร้างความเสียหายให้กับหลายชีวิตอย่างมหาศาล คืนรอยยิ้ม คืนความสุข สร้างโอกาสให้คนไทยและประเทศไทย เป็นสังคมแห่งการให้เกียรติ ไม่แบ่งแยก เคารพสิทธิและเสรีภาพของกันและกัน เพราะการสร้างความสุขไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจสร้างไปด้วยกัน
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหาร